คุณพ่อเข้าสวนอย่างนี้วันๆคุณพ่อทำอะไรบ้างอะ
โอ้เยอะแยะ ตั้งแต่เช้าแล้ว ตั้งแต่ตื่น 5:30อ่ะ 6 โมงเช้าก็ออกมาเดินดูแล้ว ทำสวนเยอะแยะเนี่ยตั้งแต่มาดูว่า น้ำ เวลาเราเปิดพร้อมกันเนี่ยมันจะไหลท่วมโคนทุกต้นหรือเปล่าเพราะบางทีเนี่ยบางต้นเนี่ยดินมันแตกระแหงน้ำลงไปแล้วมันก็ ไม่อยู่รอบโคนอ่ะเราก็ต้องมาแก้ไขอีก
แล้วก่อนหน้าเนี้ยคุณพ่ออะ ไม่เคยทำสวนอะแล้วคิดว่าพอมาทำสวนแล้วคิดว่าตัวเองทำได้เหรอ
ไม่รู้ไม่ได้คิดอยากทำก็ทำตัดสินใจทำ ก็เริ่มจาก ดู YouTube ไงดูอาจารย์ยักษ์ ดูโจรจันได ดูหลายๆคนที่เขา ปลูกต้นไม้อะเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ทำให้มันถูกต้องอย่าให้ผิดพลาดเยอะ หลังจากนั้นมาก็เริ่ม ไป ศึกษาว่าจะปลูกพืชอะไร มาจบที่อินทผลัมเพราะว่ายังเป็นตัวสดใหม่อยู่แล้วขายได้จริงขั้นแรกก็ต้องเริ่มศึกษา ว่าจะทำที่ไหนก่อนเริ่มจาก ไปดูตะเวนดูที่หลายจังหวัด ในหลายๆจังหวัดเนี่ยจันทบุรีเหมาะสมที่สุดแต่มันไม่ใช่ภูมิลำเนาของเรา คำว่าภูมิลำเนาคือ มันไม่มีบ้านไม่มีญาติไม่มีคนที่ไว้ใจได้อยู่ไงถ้าเราไปซื้อที่ไว้ เอาตามที่เราชอบจริงๆเนี่ยมันจะเป็นภาระในการเที่ยวเขาเรียกล่องไปล่องมาเนี่ยในที่สุดมันก็จะทำไม่ได้เพราะฉะนั้นการตัดสินใจเลือกสถานที่จะทำสวนนี่เป็นเรื่องสำคัญมาก ที่มาทำที่นครสวรรค์ที่ก้าวเลี้ยวเนี่ยคือเป็นบ้านของภรรยา มันเป็นที่นาเดิมเป็นที่นาทั้งหมดเลยเนี่ย พอเป็นที่นาเนี่ยก็ต้องมาตัดสินใจว่าจะทำยังไง ก็ตัดสินใจว่าจะพลิก แผ่นดิน ทำผืนนาเนี่ยให้เป็นสวนให้ได้ซึ่งไม่มีต้นไม้ เลยจะทำยังไงก็ต้องมานั่งเขียน เลเยอท์เขียนผังใหม่ จะเอาสระน้ำไว้ตรงไหน จะเริ่มจุดไหนก่อนเอาเขียนบนโฉนดอ่ะถ่ายสำเนามาแล้วเขียน จากนั้นก็ให้ผู้รับเหมาเข้ามาเริ่มขุดเริ่ม ไถตามที่เราต้องการ พร้อมกันนั้นก็ต้องไปศึกษา ไปหาผู้รู้ไปสัมมนาไปอบรมไปขอความรู้ไปทำความเข้าใจว่าทำสวนเนี่ย เราต้องการอะไร คือ ผมต้องการความสุขจากการทำสวนเป็นหลักอันดับหนึ่งความสุขเนี่ยมันจะต้อง มีรายได้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้ว ในบั้นปลายเราเป็นที่ออกกำลังกายได้อะไรอย่างเงี้ยพอเวลาเกษียณเนี่ยสุดท้ายมันจะต้อง มีที่ออกกำลังกาย สร้างรายได้ มีอะไรทำไม่เครียดเนี่ยแค่นี้หัวใจของการทำสวนคือทำไปเพื่อให้มีความสุข ซึ่งจริงๆความสุขหลักการก็คือ มีเงิน มีสุขภาพที่ดี มีเวลาว่าง นี่คือหัวใจของการทำสวนให้มีความสุขนะครับ มันเป็นเรื่องที่ ถ้าคนจะทำสวนเนี่ยก็ต้องคิดว่า มันควรจะประกอบด้วยหลักปัจจัยเหล่านี้ ที่สำคัญ จะมายืนเท้าสะเอวสั่งคนงานไม่ได้ เราต้องลงมือทำทุกอย่างแม้กระทั่งการใช้จอบใช้มีดใช้เสียมขุดดิน ทำด้วยตัวเองตั้งแต่ ตื่นตั้งแต่ตีห้าตีห้าครึ่งใหม่ๆตื่นตีสี่ด้วยซ้ำเพราะมันทำไม่ทัน เราอยู่กรุงเทพเวลา วันไหนที่เรามาสวนเนี่ยร่างกายต้องมาแบบพร้อมและมาลุยเต็มที่ตื่นแต่เช้ามืด เนี่ยตั้งแต่ถากหญ้าดายหญ้านะครับ ตั้งแต่เตรียมปุ๋ยสารพัดขี้เนี่ยปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยขี้ไก่ขี้นกกระทาขี้ค้างคาวสารพัดที่เป็นข้อมูลที่เราไปอบรมสัมมนามา แล้วเราก็เอามา ใส่ให้กับ ผลผลิตใส่ให้กับ อินทผลัมที่เราปลูก ดูแลอยู่ ทำสวนไม่ใช่เรื่องยากแต่สำคัญต้องทำพอเราลงมือทำเนี่ย เราก็จะเห็นปัญหาเราก็จะเห็นความ จริงจะเห็นข้อเท็จจริงที่เกิดเพราะนั้น มันจะแสดงให้เราเห็นเหมือนสัจธรรมว่า ลงมือทำแล้ว คำตอบก็จะออกมาให้เราปรากฏให้เราเห็นนะครับ มันเป็นหลักธรรมะเหมือนกันนะครับหลักธรรมะหลัก สัจธรรม เป็นปรัชญาง่ายๆ แล้ว ถ้าทุ่มเท ใส่ใจ ในรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ความสำเร็จได้ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ เหนื่อยสุดๆถ้าคุณคิดจะทำสวนเนี่ย คนที่เคยนั่งห้องแอร์หรืออยู่สบายเนี่ย ถ้าไม่ทุ่มเทจริงๆเนี่ยมันจะรู้สึกว่า เฮ้ยกูมาทำอะไรวะเนี่ยแต่พอทำไปเรื่อยๆดันมีความสุขกับการทำทั้งที่ร่างกายเหนื่อยยากลำบาก มากๆนี่คือเรื่องจริงเหนื่อยมากทนมากทนแดดทนฝน แต่น่าจะเป็นความสุขลึกๆหรือความสุข ที่ได้รับจากการทำสวนมั้งมันก็เลยไม่เคยย่อท้อ3 ปีกว่าที่ทำมาเนี่ยตั้งแต่ปลูกพืชหลักตั้งแต่ปลูกผลไม้ปลูกพืชระยะสั้นระยะยาว ปลูกป่าอย่างเงี้ยเราก็มีความสุขกับการได้ทำสวนสำหรับคนที่ไม่เคยทำเลยนะ ทุกคน จะนำไปใช้ก็ได้ มีความตั้งใจมีความใส่ใจ มีการคิดค้นศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มพูนความรู้ ในสิ่งที่เรายังไม่เคยรู้ ไม่ต้องคิดมากเหมือนกับการออกไปใช้ชีวิตประจำวันนะครับคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตามคุณก็หายใจเข้าออก เป็นสิ่งนั้น
แล้วคุณพ่อเริ่มศึกษาจากที่ไหนบ้างอะ
ของนี้เลยเอาจริงๆเนี่ย ก็เริ่มอ่านหนังสือแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ย YouTube เลย YouTube เนี่ย บอกเราให้คำตอบเราเยอะมากหลายเรื่องได้จาก YouTube ไม่ว่าจะ อาจารย์ยักษ์ โจรจันไดด็อกเตอร์เกริก อันนี้เด่นๆนะ แต่คำของอาจารย์ยักษ์ที่พ่อจำและเอามาใช้ได้จริงเนี่ย ที่ผมเอามาใช้ได้จริงเนี่ย คำว่าเดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำทำทีละอย่าง ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสัจธรรมที่ ผมต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นในขณะที่มาทำสวนและเข้าใจจริงๆเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเป็นคนที่ทำอะไรว่องไว ทำคิดยังไม่ทันเสร็จผมทำแล้ว มันก็เกิดข้อผิดพลาดบ้างหลุดบ้างแต่ หลังจากที่ได้ศึกษา แล้วได้ มาทำสวนทำจริงๆลงมือทำจริงๆถึงจะรู้ว่าคำว่าเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่าง มันเป็นสัจธรรมที่ทำให้เรา เข้าใจธรรมชาติเข้าใจการทำสวนเข้าใจการใช้ชีวิตสุดยอดครับ ต้องอาจารย์ยักษ์ลองไปศึกษาดูเยอะๆครับ ที่สำคัญคุณจะอ่านคุณจะฟังคุณจะคิดคุณจะเรียบเรียงอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำนะไม่มีวันสำเร็จ ลองดูทำให้สำเร็จนะครับเป็นกำลังใจกับหลายๆคนที่คิดจะทำสวนแล้วกันหรือว่าทำอาชีพ หรือว่าประกอบการงานอะไรก็ตามเนี่ยต้องลงมือทำผิดพลาดแล้วแก้ไขไปแล้วคุณจะได้บทเรียนที่ดี นำไปสู่ความสำเร็จได้ครับ ถูกใจไม่ถูกใจดูแล้วกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืม Subscribe นะครับ